สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ป้องกันปัญหา การ ไขน็อตไม่ออกนะครับ อันนี้จะเป็น หม้อต้มแก๊สระบบดูดนะฮะ ซึ่งปัญหาก็คือ น้ำรั่วออกบริเวณโอลิงอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งโอลิงมันเสื่อมฮะ แก้ไขง่ายคือการเปลี่ยนโอลิง แต่ปรากฏว่า หม้อต้มที่ใช้ไปนานๆเนี่ย น็อตที่ไขพวกเนี้ย พอนานเข้าแล้วมันถอดไม่ออก พอพยายามไขเข้ากลายเป็นว่าน็อตขาดไปเลย ทีเนี้ยแทนที่จะเปลี่ยนโอลิงได้ กลับกลายเป็นว่าแก้ไขไม่ได้ ต้องเปลี่ยนหม้อต้มทั้งลูกครับ เพราะมันเอาไม่อยู่แล้ว ฮะ ทีนี้ จริงๆปัญหาเนี้เกิดขึ้น2ครั้งแล้วสำหรับผมนะฮะ ไม่ว่าจุดใดจุดหนึ่งมันจะมีการไขไม่ออก วิธีแก้ก็ง่ายๆฮะ เสียเวลานิดเดียว ถ้าเราได้หม้อต้มตัวใหม่มานะครับ เสียเวลากับมันนิดเดียวนะฮะ ก็คือการ ไขสกรูพวกนี้ ซื้อมาใหม่ๆมันจะไขออกง่ายฮะ ไขออก นะฮะ เสร็จแล้วก็ทาจาระบีที่น็อต แล้วก็ไขกลับเข้าไปใหม่ นะครับ นะฮะ ไขออกมาเลย แล้วก็ ทาจาระบีทุกตัว แล้วไขกลับเข้าไปใหม่ ต่อไปในวันข้างหน้าเมื่อโอลิงมันเสื่อม เราก็สามารถจะไขออกได้ง่ายๆฮะ เพื่อเปลี่ยนโอลิง โอลิงแค่นี้ฮะเสื่อม มันก็ เกิดการรั่วขึ้นมา อย่างตัวเนี้ย น้ำรั่วฮะ จะเปลี่ยนโอลิงกลายเป็นว่าไขไม่ได้หักเลย แต่ตัวใหม่มาก็เสียเวลามันนิดนึงฮะ ไขแล้วก็ทา จาระบีที่เกลียว ไขกลับเข้าไปใหม่ ทำ ทุกตัวเลยฮะ ในวันหนึ่งวันใดข้างหน้า เราจะเปลี่ยนชุดซ่อม เราจะทำอะไร มันก็จะไขได้ง่ายขึ้น รับรองว่าไม่ติดแน่นอน โดยเฉพาะจุดสำคัญนะฮะ จุดที่เป็นทางเดินน้ำ จุดที่เป็นแก๊ส ทางที่ส่งแก๊สนะฮะ ไขให้เรียบร้อยแล้วก็กรอบกลับเข้าไปใหม่ อีกหลายปีข้างหน้า เมื่อมัน รั่วโอลิงเสื่อม เราก็สามารถจะถอดได้ง่ายๆฮะ แบบ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร นะครับ นี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ สู้กับค่าน้ำมันแพงตอนนี้นะฮะ สำหรับผู้ที่รถใช้ แก๊สนะฮะ อันนี้เป็นแก๊สระบบมิกเซอร์นะระบบดูด อย่าลืมนะฮะ ถ้าไม่ทาจาระบีก่อน เอาไปใช้งานเลยเนี่ยฮะ พอน้ำรั่วที่โอลิงไขไม่ออก ถึงขนาดเกลียวหักกันเลย ทีนี้ก็กลายเป็นว่าเราต้องเปลี่ยนหม้อต้มทั้งลูก ซึ่ง มันเกินความจำเป็นนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ครับ เสียเวลานิดเดียวถอดออก แล้วก็ทาจาระบีใหม่ทีละตัวละตัว หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็จะได้ทำการเปลี่ยนของผมฮะแล้วก็ ปรับจูนใหม่ ก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ